จินตนา จินตนา จินตนาสโมสร ยิมนาสติก
เราคิดว่าเราเล่นดีที่สุดแล้วในเมืองไทยอย่างเงี้ยแต่พอไปแข่งต่างประเทศเงี้ยเราก็ยังอยู่ลำดับล่างอยู่ มันก็ทำให้เราต้องแบบกลับมาดูว่าเราแบบมีจุดด้อยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับมาฝึกท่าให้มันยากขึ้นยากขึ้นนะคะ
โม ธาราทิพย์ ศรีดี เธอเป็นมือหนึ่งของยิมนาสติกลีลาทีมชาติ คว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมมาแล้วหลายสมัย แม้ปีนี้เธอจะพลาดหวังจากการคัดเลือกตัวไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันสิบสอง แต่เธอยังสู้ต่อเพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้
แขนเหยียดยืดสายตาสายตาระวัง
ก็คือครั้งแรกเลยที่โมแบบไม่ไหวเลยคือแบบอยากเลิกอ่ะคือตอนนั้นอ่ะเก็บตัวซีเกมเนี่ยแหละครั้งแรกเลยโมก็ต้องแบบมาซ้อมคนเดียวอ่ะเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันอ่ะก็ไม่ไหวแบบคือเราเพิ่งเข้ามาเริ่มเก็บตัวครั้งแรกอ่ะไม่เคยแบบไม่เคยรู้ว่าเก็บตัวมันเป็นแบบนี้หรอมันต้องซ้อมหนักขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยมันหนักมากหนักจนแบบ ไม่ไหวแล้วแบบร้องไห้เลยอ่ะแล้วก็บอกแม่แม่ไม่ไหวแล้วหนูจะเลิกได้ไหมอะไรเงี้ยแต่แม่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร โมก็เลยเหมือนแบบก็ยังมาซ้อมทุกวันต่อเนื่องต่อเนื่องจนตรงนั้นเนี่ยมันผ่านไปผ่านไปโดยปริยายอ่ะพอแบบหนักแค่ไหนพอถึงตอนไหนหนักแค่ไหนก็คือสามารถรับได้อะไรอย่างเงี้ย
ตัวตรงไว้ นิ่งอ่าอย่ากระโดด เคโมเปลี่ยน
ครูไก่ กุสุมานประเสริฐศรี ครูผู้ฝึกสอนยิมนาสติกลีลาคนแรกของโม ยังคงถ่ายทอดวิชา ฝึกฝนเธอเหมือนเช่นเมื่อสิบปีก่อน เธอเป็นความภาคภูมิใจของครู
สิ่งหนึ่งที่ธาราทิพย์แตกต่างไปกับนักกีฬาทั้งหมดเขาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงมาก แล้วก็สม่ำเสมอตั้งแต่เมื่อเทียบกับเริ่มฝึกจริงจังตอนอายุสิบปีจนถึงวันนี้อายุยี่สิบสี่ปีทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงธาราทิพย์นี่คือแบกความแบบศักดิ์ศรีนะคะแบกความรับผิดชอบในสิ่งที่รับมอบหมาย
หนักกว่านี้มีอีกไหมอะซ้อมอะ
ส่วนมากก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เล่นแค่หนึ่งอุปกรณ์เพราะว่าเจ็บเท้า แต่ว่าปกติจะเล่นสองอุปกรณ์
วันนี้มาร่วมงานอะไรคะว่าพี่ฟัง
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเชิญมาว่าไงบ้าง
ใช่เขาเชิญมา เหมือนมันเป็นแถลงข่าวกีฬาซีเกมอะค่ะ
อืม
ของผู้สื่อข่าว
กว่า สิบ ปีของการรับใช้ทีมชาติ เธอสร้างชื่อเสียงให้กับวงการยิมนาสติกไทย เป็นแรงบันดาลใจของเยาวชนคนรุ่นใหม่ อีกทั้งยังได้รับการยอมรับจากสื่อมวลชน
ก็รู้สึกดีใจภูมิใจ เหมือนก็กว่ามันจะได้มาได้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆอะค่ะ เหมือนแบบว่ากว่าจะได้มันก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันโมว่าสุดอยู่แล้วพี่ <laughs> ทั้งซ้อมทั้งแบบทุกอย่างเตรียมพร้อมสุดฤทธิ์ นอกนั้นก็เหลือแค่แบบว่าเราไปแข่งในสนามเท่านั้นว่าเราจะดีหรือไม่ดีแค่นั้น
เพราะปัญหาอุทกภัยทำให้ครูไก่ตัดสินใจย้ายทีมนักกีฬาจากย่านเพชรเกษมมาฝึกซ้อมที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี แม่ยังตามมาดูแลเธอเหมือนเช่นเคย
ก็ถ้าปกติก็คือช่วงเย็นนะคะหลังจากฝึกซ้อมแล้วอะไรเงี้ยก็ดูแลพวกอาหารพวกผลไม้อะไรพวกนี้ให้เขาทาน ตอนเย็น ก็สงสารบ้าง <laughs> เราก็มองดูการฝึกซ้อมของเขา
ก็คนมันสู้ไม่หยุดอย่าฉุดฉันให้อยู่กับคำว่าแพ้ สู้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 ไม่หยุดสู้จนหยดสุดท้ายไปให้ถึงที่ฝัน แม้มันจะเจ็บนาเดียอเล็กซานโดรฟผู้ฝึกสอนชาวอังกฤษดูแลการฝึกซ้อมของโมในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ด้วยเทคนิคจากประสบการณ์ทีมชาติเธอถ่ายทอดให้โมอย่างเต็มที่จนทำให้อันดับโลกของโมดีขึ้น คนกล้าฝัน
พร้อมแล้ว
กี่เหรียญทอง
มีทองเดียวอะ ทองเดียวก็ พยายามสุดๆอะ ได้ไม่ได้ก็เราก็ต้องทำของเราให้ดีที่สุดใช่ไหมล่ะ
การแข่งขันยิมนาสติกศิลป์จบลงไปแล้วแต่ยิมนาสติกลีลาเพิ่งเริ่มขึ้น โมเข้าร่วมแข่งขันซีเกมมาแล้วสี่ครั้ง เธอจึงเป็นนักกีฬารุ่นพี่ที่รุ่นน้องต้องจับตามอง
First time I saw her, Mo, at the Senior Seakon at Thailand two thousand nine. Uh, she is a beautiful gymnast. I want to be uh, like her and I try to the best for Indonesia.
เมื่อทุกสายตาจ้องมาที่ฉัน ให้นึก
ก็ตอนแรกลุ้นกับมาเลแต่ตอนนี้มาเลไม่มา ก็ลุ้นกับตัวเราเอง ถ้าเราทำดีก็มีสิทธิ์ลุ้นเหรียญทองอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเล่นพลาดก็ก็ให้น้องไป เหมือนเราต้องสู้อ่ะ อย่าปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คนมันสู้ไม่หยุด อย่าฉุดฉันให้อยู่ กับคำว่าแพ้ สู้สู้สู้ สิบแปด พฤศจิกายน วันแรกของการแข่งขันยิมนาสติกลีลา ชิงชัยกัน สี่ ชาติ ขาดทีมเต็งจากมาเลเซียและเวียดนาม ไม่เข้าร่วมการแข่งขัน ทำให้โมธาราทิพย์และอัญญาวรินทร์ถูกวางเป็นตัวเต็งในการแข่งขัน นักกีฬาจำนวน สิบเอ็ด คน ลงสนามแสดงความสามารถเพื่อเก็บคะแนนรวมใน สี่ อุปกรณ์ ชิง หนึ่ง เหรียญทอง เริ่มที่ สอง อุปกรณ์แรก ห่วงและลูกบอล ยิมนาสติกลีลาเป็นกีฬาที่ต้องแข่งขันกับตัวเอง ด้วยการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะดนตรีพร้อมอุปกรณ์ในมือ แม้ฝึกมาเต็มร้อย ความผิดพลาดในสนามแข่งขันก็เกิดขึ้นได้เสมอ
มันก็ไม่เครียดอะค่ะ เหมือนแบบว่ามันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป แต่ว่าคือแบบจริง ๆ มันมีแค่รอบเดียวไง ก็แบบอยากทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ไว้ใจทั้งนั้น <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
ช่วงสุดท้ายของการแข่งขันซีเกม ยิมนาสติกลีลาได้รับความนิยมจากผู้ชมชาวอินโดนีเซียอย่างล้นหลาม ไม่เพียงแต่เชียร์ทีมชาติตัวเองเท่านั้น แต่โมคือนักยิมนาสติกซุปเปอร์สตาร์ เสียงปรบมือต้อนรับให้กำลังใจ เมื่อเธอก้าวสู่สนามแข่งขัน คือสิ่งยืนยัน โมยังคงทำคะแนนนำทิ้งห่างคู่แข่งชาติอื่นๆ ส่วนดินดามือหนึ่งทีมอินโดนีเซียต้องพยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อทำคะแนนขึ้นมาชิงเหรียญทองแดงกับผู้แข่งขันจากทีมสิงคโปร์ ผลการแข่งขันออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์ทั้งจากกรรมการและเสียงปรบมือจากผู้ชม โมยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์ซีเกมสมัยที่สี่ไว้ได้อย่างน่าประทับใจ ส่วนอัญญาวรินทร์รุ่นน้องทีมชาติ ตามติดพิชิตเหรียญเงินมาครอง เหรียญทองแดงเป็นของดินดาจากทีมเจ้าภาพอินโดนีเซีย
เหมือนกับแบบว่าครั้งนี้มันก็เป็นแบบการประสบความสำเร็จครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งใหญ่ด้วย เพราะว่าเราก็แบบเก็บตัวฝึกซ้อมมาตั้งแต่มีนาคมอย่างเงี้ยเราก็แบบตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกหนักมาตลอดอะค่ะ ก็ภูมิใจที่แบบว่าประสบความสำเร็จ
ก็คนมันสู้ไม่หยุด อย่าฉุดฉันให้อยู่ กว่า สิบ ปีของการรับใช้ชาติ ในฐานะของนักกีฬายิมนาสติกลีลามือหนึ่ง หลายคนอาจสงสัย ทำไมยังไม่มีใครสามารถแทนที่ธาราทิพย์ คำตอบคือ เพราะการแข่งขันของเธอเริ่มขึ้นตั้งแต่ในสนามฝึกซ้อม แข่งกับความอดทน วินัย และความรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพ และยังคงเป็นซุปเปอร์สตาร์ของซีเกม
จินตนา จินตนาสโมสรกีฬายิมนาสติก มีวินัยกล้าแสดงออกฝึกรับผิดชอบ สู่แชมเปี้ยน